หมูป่าน่ารักน่ารักนี่เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> เบิ่งหมูกินอาหารกินนั่นกินนี่เฮาโยนให้กินมันกินเบิดเด้ครับ นี่แหละครับพอได้เบิ่งอยู่ครับพอได้หาแนวให้เพิ่นกิน เบิ่งดีเลยล่ะยืนเบิ่งเพิ่นกินนั่นกินนี่ กินเบิดแล้วก็ไปหาแนวมาให้เพิ่นกินใหม่ครับ